Ulanzi S T ยี่สิบแปด magsafe Mount อุปกรณ์ชิ้นนี้ลองซื้อมาใช้วาง iPhone เพื่อใช้อ่านสคริปต์แล้วก็ติดกับขาตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ เนื่องจากต้องการใช้งานแบบรวดเร็วไร้รอยต่อ วางสมาร์ทโฟนลงไปแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องใช้ clamp ให้ยุ่งยาก และไม่ต้องคอยกังวลว่า clamp จะกดไปโดนปุ่มด้านข้าง เมื่อแกะกล่องมารู้สึกว่าตัว body มีขนาดเล็กกระทัดรัดกว่าที่คิดไว้มากครับ และความสูงเพียง สิบห้า เซนติเมตรถือว่าเป็นข้อดีเวลาใช้งาน วัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอย พื้นผิวแบบซาตินสีดำ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม ให้ความรู้สึกพรีเมียมพอสมควรเลย ด้านบนเป็นฐานแม่เหล็กใช้ติดกับสมาร์ทโฟน หรือว่าเคสที่มีระบบ MagSafe จุดสัมผัสเป็นยางซิลิโคน ไม่สร้างรอยให้กับตัวสมาร์ทโฟนของเรา ด้านล่างเป็นฐานใช้ได้กับระบบ plate ของ Arca Swiss มีสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วสำหรับขันติดกับ plate แบบอื่นก็ได้ บริเวณด้านหลังมีแขน cold shoe ยื่นออกมา ไว้ติดกับอุปกรณ์เสริม เช่นไมโครโฟน หรือว่าไฟ แอล อี ดี โดยที่แขนนี้สามารถปรับหมุนเพื่อวางในตำแหน่งแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ หลังจากที่ได้ลองใช้งานแล้วรู้สึกได้เลยนะครับว่าคล่องตัวจับติดแน่นขนาดกำลังดีไม่เทอะทะ และลดขั้นตอนการติดตั้งสมาร์ทโฟนไปได้มาก ไม่ต้องคอยง้าง grip และระวังว่าจะไปโดนปุ่ม ส่วนข้อจำกัดที่พบก็คือถ้าเราวางโทรศัพท์แบบแนวตั้ง เราจะไม่สามารถต่อสายชาร์จหรือว่าไมโครโฟนด้านล่างได้ เพราะว่ามีพื้นที่เหลือไม่พอ และตัว cold shoe เนี่ยถ้าไม่ได้ใช้จะรู้สึกว่าเกะกะเหมือนกันนะครับ ต้องถอดแยกวางไว้ในกล่อง อีกเรื่องที่ควรระวังก็คือตัวจับแบบนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับการนำไปใช้งานที่รับแรงกระแทกหรือว่าสั่นสะเทือนสูงๆ เช่นเกาะกับมอเตอร์ไซค์จักรยาน หรือกิจกรรม extreme ต่างๆ ถ้าใช้งานประเภทนั้นควรหาแบบอื่นมาใช้แทนครับ